สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea วันนี้หนังที่ผมจะมาสปอยก็คือ Mortal Engine หนังจะเล่าเรื่องราวหลังจากโลกที่พวกเราอยู่นี่แหละ แต่มันล่มสลายไปแล้วนะ มนุษย์ก็ไม่ได้สูญพันธุ์ตามครับ แถมนิสัยเรื่องการทำสงคราม บุคคลนู้นบุคคลนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วเทคโนโลยีต่างๆภายในหนังก็เจริญเอาเรื่องนะ ไม่ได้ด้อยกว่าปัจจุบันสักเท่าไหร่ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังผมสปอยได้เลย ก่อนที่จะสปอย ผมขอพูดนิดนึงนะครับ คือว่าช่วงเนี้ยต้องการกำลังใจสุดๆนะเพราะการทำคลิปสปอยหนังแบบเป็นวิดีโอ มันเหนื่อยกว่าการทำแบบภาพนิ่งมากๆ แถมยังเสี่ยงโดนแบนสุดๆ แต่เพื่อความสนุกของคนดู ยินดีที่จะเสี่ยงครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด sub กดกระดิ่ง หรือจะแชร์คลิปก็ดี ขอบคุณครับ ปะลุยกัน เริ่มเรื่องมาด้วยนางเอกของเรา เธอส่องกล้องส่องทางไกล เห็นเมืองลอนดอนติดล้อกำลังใกล้เข้ามา คือในยุคนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกเมืองต่างๆ หรือเมืองขุดแร่ขุดของเก่า มันจับติดล้อหมด แล้วเจ้าเมืองลอนดอนที่ว่ามันเป็นเมืองล่าอาณานิคม โดยมีคนคุมบังเหียนสองคนก็คือทัดดิอุสวาเลนไทน์เขาเปรียบเสมือนวีรบุรุษประจำเมือง ที่ทำงานอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีแมกนัสโครมตอนนี้เมืองเล็กๆที่นางเอกอยู่ก็คือเป้าหมายของมันครับ เมืองลอนดอนขับไล่ไปไม่นาน มันก็ยิงฉมวกยึดตัวรถเอาไว้ และค่อยๆกลืนกินทั้งเมือง ในเรื่องนี้พระเอกของเราชื่อว่าทอม เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลอนดอน โลกของในหนังมันจะ set up ให้เราอยู่หลังศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทอมเขาเป็นเพื่อนซี้กับลูกของทัดดิอุสวาเลนไทน์ชื่อแคทเธอรีน ทอมก็พาแคทเธอรีนไปดูข้าวดูของจากโลกเก่าที่เก็บมาได้ และสิ่งสำคัญเขาเจอกับจุดจบของโลกเก่า มันถูกเรียกว่าสงคราม หกสิบ นาที
เคยมีอยู่หลายสิบเครื่องกระจายอยู่ทั่วโลก
ทอมยังโชว์ให้แคทเธอรีนดูอีกว่าเขาเจอส่วนหนึ่งของแผงวงจรระเบิด ความตั้งใจของเขาก็คือเมื่อถึงแม่น้ำเขาจะโยนมันทิ้ง จะได้ไม่ต้องมีใครหาเจอ แต่ก็มีคนนึงล่วงรู้ความลับของเขา ไอ้หมอนี่มันน่าจะแอบชอบแคทเธอรีนด้วยนะครับ เขามีชื่อว่าเฮอร์เบิร์น เป็นอารมณ์ลูกคนรวยนั่นแหละ มันใหญ่พอตัวนะ สามารถสั่งลดยศทอมให้ไปทำงานที่ห้องเครื่อง ทอมก็ต้องรีบไปนะครับ แต่ถึงจะรีบไปยังไงอ่ะ มันก็ไม่ทันหรอก มันจะทันได้ยังไงเล่า ทอมมันเพิ่งรู้ว่าถูกไหม แคทเธอรีนก็เลยอาสาจะไปด้วย เพราะเธอมีบัตรเบ่งจากนามสกุลพ่อ ระหว่างทางก็จะมีการแนะนำตัวละครเพิ่มอีกตัวนะครับ เขาชื่อว่าบีวิส เป็นช่างเครื่อง พอมาถึงเจ้าทอมก็รีบวิ่งไปคุ้ยขยะจากโลกเก่า และได้เจอกับเวเลนไทน์ผู้พ่อ วาเลนไทน์เขาก็มีความสนใจด้านนี้เหมือนเหมือนกับทอมนะครับ และเก็บอะไหล่ชิ้นหนึ่งไป ไอ้เจ้าอะไหล่อันเนี้ยมันเป็นที่เหนี่ยวนำพลังงาน
เป็นของหายากและอันตรายจริงๆ
พวกเขาไม่มีทางได้ชิ้นนี้ไปแน่ ฉันจะจัดการมันเอง
ระหว่างที่คุยกันก็มีเหตุเกิดครับทหารยามทำร้ายประชาชนจากเมืองที่โดนจับเมื่อต้นเรื่องวาเลนไทน์ก็เข้าไปห้ามครับแถมได้ใจประชาชนไปเต็มๆด้วยการตั้งข้อหาทหารยามและประกาศว่าทุกคนที่มาจากเมืองใหม่จะมีงานทำมีเงินใช้ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในบรรดาหมู่คนที่มาจากเมืองใหม่ก็มีนางเอกของเราด้วยครับเธอเข้ามาแทงวาเลนไทน์พร้อมกับพูดว่านี่คือการแก้แค้นให้แม่ฉันแพนโดราชอเธอพยายามจะแทงดอกที่สองนะครับทอมเข้ามาดึงมือไว้ทีนี้นางเอกของเราก็วิ่งสิครับเจ้าทอมก็วิ่งไล่ตาม เธอวิ่งไปได้พักหนึ่งก็เจอกับวาเลนไทน์นั่งลิฟต์มาดักด้านหน้าเธอเลยวิ่งไปอีกด้านหนึ่งครับทอมก็ไล่ตามมาติดๆนางเอกเห็นท่าไม่ดีจะกระโดดหนีลงทางทิ้งของเสียทอมก็วิ่งมาดึงมือเธอได้ทันครับนางเอกเลยบอกทอมว่าลองถามมันสิมันฆ่าแม่ฉันลองถามมันเรื่องเอสเตอร์ชอมันจะฆ่าทุกคนที่ขวางทางมัน หลังจากนางเอกตกลงไปวาเลนไทน์ก็เดินมาครับด้วยความคาใจทอมเลยลองถามดูเออคุณวาเลนไทน์เห็นเธอบอกว่าคุณฆ่าแม่เธอคือต้องบอกก่อนนะครับคนในเมืองเขาคิดว่าวาเลนไทน์เป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใครมีแต่ช่วยเหลือคนเป็นประมาณไอดอลประจำเมืองอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะวาเลนไทน์พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถีบทอมตกลงไปเป็นการปิดปากผ่านไปแป๊บหนึ่งแคทเธอรีนก็ตามมาครับวาเลนไทน์เลยตอแหลกับลูกว่าพ่อต้องขอโทษด้วยนะพ่อช่วยทอมไว้ไม่ทันจริงๆเขาต่อสู้กับผู้หญิงคนนั้นสู้ไปสู้มาแล้วก็ตกลงไปแต่ความจริงก็คือความจริงนะครับบีวิสที่เป็นช่างเครื่องเขาน่าจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นวาเลนไทน์ทำแผลเสร็จเขาก็พูดคุยกับลูกนะครับลูกก็พยายามถามนะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครวาเลนไทน์ก็แบบเอ่อพ่อก็ไม่รู้บางทีอาจจะเป็นพวกเกลียดเมืองเคลื่อนที่ก็ได้มั้งคือในโลกยุคนี้ความเห็นทางการเมืองมันถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับระหว่างเมืองที่เคลื่อนที่แบบลอนดอนกับเมืองที่ตั้งอยู่กับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำสงครามกันยาวนานแต่ยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะพอพูดเสร็จวาเลนไทน์ก็ออกไปทำงานตามปกติพอเขาเดินมาถึงห้องทำงานก็จะเจอกับผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเหมือนเธอคนนี้จะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับวาเลนไทน์เพราะเธอพูดว่าคุณต้องรีบจัดการเอสเตอร์ชอนะเธออาจจะเป็นปัญหาให้เราก็ได้ในอนาคต ฉันมีข่าวดีเพิ่มให้คุณด้วยแหละวาเลนไทน์ที่คุกรายงานมาว่าเขาจับมนุษย์เครื่องจักรได้และชื่อเดียวที่มันพูดก็คือเอสเตอร์ชอหลังจากนั้นวาเลนไทน์ออกไปขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปยังคุกทั้งฝั่งของเอสเตอร์พอได้สติเธอก็เอาทอมไปซ่อนให้พ้นสายตาจากยานค้นหาของลอนดอนหลังจากยานค้นหาขับผ่านไปเธอก็ไม่ลืมที่จะเอาค่าจ้างที่ช่วยซ่อนสักพักหนึ่งเจ้าทอมก็ได้สติครับเขาตะโกนบอกเอสเตอร์ว่าเฮ้ยเธอต้องช่วยฉันนะฉันจะกลับไปลอนดอนอย่างน้อยอ่ะพาฉันไปส่งเมืองใกล้ๆก็ได้ พอเอสเตอร์ได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นสิครับแกทำฉันพลาดจากวาเลนไทน์ฉันรอโอกาสนี้มาหกเดือนแม่งเอ้ยสรุปว่าที่นางโดนจับเมื่อต้นเรื่องนางตั้งใจนะครับทั้งสองคนก็เลยร่วมเดินทางไปด้วยกันพวกเขาเดินจนพระอาทิตย์ตกเอสเตอร์เธอใจดีแบ่งขนมให้เจ้าทอมกิน
อาหารยุคพระเจ้าเหายังไม่เน่าหรอกยิ่งเก่ายิ่งอร่อย
แล้วด้วยความที่เจ้าทอมเขาเป็นคนช่างจ้อก็เลยเล่าเรื่องพ่อแม่เล่าเรื่องอดีตให้ตัวเองฟังและถามเอสเตอร์ว่าเอ้าแล้วพ่อแม่เธอล่ะเป็นยังไงบ้างแม่นางเอสเตอร์ของเราเธอเป็นคนเก็บความรู้สึกนะครับนางก็เลยหงุดหงิดใส่นอนหลับหนีมันซะเลย เอสเตอร์หลับไปได้พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงทอมตะโกนบงเบ้งอะไรก็ไม่รู้คือเจ้าทอมเนี่ยมันกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือแม่นางเอสเตอร์เลยรีบวิ่งมาห้ามทอมนายทำบ้าอะไรนั่นมันพวกฝั่งใต้หนีเร็วอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งนะครับพวกฝั่งใต้มันเป็นอารมณ์พวกค้าทาสล่ามนุษย์ เอสเตอร์นางคล่องตัวกว่าเยอะเธอปีนหนีไปได้แต่ไอ้เจ้าทอมเนี่ยสิมันเป็นภาระมันปีนหนีไม่ขึ้นนางเลยต้องกลับมาช่วยและโดนปืนฉมวกยิงเฉี่ยวๆที่ขาในจังหวะที่ทั้งสองกำลังจะโดนจับก็โดนช่วยไว้ได้โดยคนแปลกหน้าเป็นลุงกับป้าคนป้าเนี่ยเขาเอาน้ำชาสาหร่ายมาให้กินแต่มันถูกปลูกในถังเก็บอึ หลังจากนั้นป้าพาทั้งคู่เข้าห้องพักและนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เอสเตอร์ยอมเปิดใจเล่าเรื่องแม่ให้ฟังที่ฉันแค้นวาเลนไทน์ก็เพราะเมื่อก่อนเขากับแม่ช่วยกันขุดหาของจากโลกเก่าตามปกติ
แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
แล้ววันนั้นก็มาถึงทั้งสองคนเจออะไรบางอย่างแม่ของฉันโกรธมากและไม่ยอมให้ของชิ้นนั้นก่อนที่แม่จะโดนแทงเธอก็ให้จี้อันหนึ่งกับฉันแล้วแผลบนใบหน้าของเอสเตอร์เนี่ยก็มาจากวาเลนไทน์เนี่ยแหละครับส่วนเอสเตอร์ในวัยเด็กเธอก็หนีเพราะกลัวโดนฆ่า ทางด้านของวาเลนไทน์ในปัจจุบันเขาก็มาถึงคุกและได้เจอกับมนุษย์เครื่องจักรตาสีเขียวถ้าฉันปล่อยแกแกจะทำอะไรกับเอสเตอร์ชอ วาเลนไทน์ได้ยินแบบนั้นเขาก็ขึ้นยานยิงคุกทิ้งเพื่อปล่อยหุ่นสังหาร วาเลนไทน์ขับยานกลับมาที่ลอนดอนและเจอกับบีวิส บีวิสเข้ามาบอกวาเลนไทน์ว่าฉันต้องการอัพยศเพื่อแลกกับข้อมูลที่ฉันรู้เกี่ยวกับที่เก็บอาวุธของโลกเก่า ตัดกลับมาที่พระเอกนางเอกบ้างทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงบงเบ้งภายในตัวรถเป็นเสียงคนร้องเสียงคนตะโกนคือว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันไม่ได้ใจดีหรอกครับมันเป็นพวกค้าทาสทั้งสองคนก็พยายามจะหนีแต่เอสเตอร์ไปไม่ไหวถ้าจะให้กระโดดจากความสูงขนาดนี้บวกกับขาที่เจ็บเธอเลยบอกให้ทอมหนีไปก่อนเลยทอมมันก็โลเลนะครับสุดท้ายเขาก็ทิ้งเธอไม่ลง ทั้งสองคนเลยโดนจับไปประมูลราคาประมูลไปได้พักหนึ่งก็มีคนดังโผล่มาครับเธอชื่อว่าแอนนาแฟงเป็นนักต่อต้านเมืองเคลื่อนที่เจ้าคนประมูลเนี่ยมันก็ขู่แอนนานะครับถ้าฉันจับแกไปส่งทางการคงได้เงินเยอะน่าดูเพราะฉะนั้นแกจ่ายเงินมาดีกว่าหน้าห้าหมื่นจะได้ออกไปครบสามสิบสอง
เฮสเตอร์ มาเร็ว
ปรากฏว่าแอนนาแฟงมาช่วยเอสเตอร์ครับพระเอกนางเอกก็วิ่งหนีส่วนแอนนาแฟงก็โชว์คิวบู๊ถ่วงเวลาไว้ให้หนีไปไม่ทันไรมนุษย์เครื่องจักรก็โผล่มาครับทั้งสองคนเลยปีนหนีตามล้อเครื่องจักรขนาดใหญ่มันก็เดินตามมาติดๆหนีไปหนีมาทั้งสองคนก็ถึงทางตันครับ
เฮสเตอร์
แอนนาขับยานมาช่วยพอเอสเตอร์ปีนหนีแอนนาก็ขับยานออกไปโดยไม่รอให้เจ้าทอมปีนตามเอสเตอร์เลยโยนเชือกให้ทอมเกาะแทนเจ้าเครื่องจักรตาสีเขียวเดินมาจับเชือกไว้ได้ทันแม่งแรงโคตรเยอะดึงซะเครื่องบินโยกเลยอ่ะแอนนาก็เลยบอกให้เอสเตอร์ตัดเชือกทิ้งทีนี้ก็ช็อตวัดใจแล้วครับว่าจะเอายังไงสุดท้ายเอสเตอร์ก็โยนมีดให้ทอมตัดเชือกแล้วก็บินหนีไป แอนนาแฟงเธอเป็นเพื่อนแม่เอสเตอร์นะครับเลยมาช่วยเธอพูดกับเอสเตอร์ว่าตอนแรกฉันก็งงนะว่าเธออยู่รอดมาได้ยังไงในโลกที่โหดร้ายขนาดนี้ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วพอทอมได้ยินแบบนั้นทอมก็คิดได้ว่าฮะไอหุ่นนั่นเลี้ยงเธอมาเหรอหุ่นแบบนี้ฉันเคยศึกษามันมาก่อนมันทั้งเลวร้ายบ้าคลั่งทอมมันก็พูดจาเสียหายหายในมุมมองของเอสเตอร์ก็เหมือนทอมมาด่าพ่อที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กๆเอสเตอร์ก็งอนเดินตุ๊บป่องหนีไป เจ้าทอมก็เลยต้องเดินไปง้อเธอครับเอสเตอร์เลยเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังว่าหลังจากฉันหนีตายจากวาเลนไทน์ไชก็เข้ามาช่วยให้น้ำให้อาหารเขามีนิสัยชอบสะสมของที่คนอื่นทิ้งขว้างเหมือนเห็นตัวเองในของชิ้นนั้นและเมื่อเขาเห็นฉันเศร้าอยู่ตลอดเวลาเขาเลยเสนอทางออกให้ฉันเป็นแบบเขาก็คือฆ่าทิ้งแล้วย้ายไปอยู่ในร่างหุ่นนั่นแหละไร้ความหิวไร้ความกลัวความทรงจำทั้งหมดจะถูกลบไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องเศร้าหมองแล้วฉันดันสัญญากับเขาจนเมื่อกระทั่งเมื่อหกเดือนก่อนลอนดอนข้ามสะพานเมืองมาฉันเลยมีโอกาสเข้าถึงตัวทัดดิอุสวาเลนไทน์ก็เลยหนีมาจากไช ทางด้านของแคทเธอรีนเธอก็มาถามบีวิสว่าวันนั้นเธอเห็นอะไรบีวิสบอกว่าพ่อเธอเป็นคนผลักทอมตกลงไปและเขากำลังสร้างอะไรบางอย่างฉันเคยลองพยายามเข้าไปนะแต่ทุกประตูมียามเฝ้าแคทเธอรีนเองเธอก็อยากรู้นะครับว่าพ่อเธอทำอะไรเลยพาบีวิสไปที่พิพิธภัณฑ์พอทั้งสองคนมาถึงก็ได้เจอกับด็อกเตอร์ผิวสีเขาบอกว่าพวกเธอมาช้าเกินไปพวกนั้นเอาทุกอย่างไปหมดแล้วฉันพยายามเข้าไปห้ามก็เลยโดนอัดซะจนน่วมด็อกเตอร์ไปเปิดประตูลับให้ทั้งสองคนเข้าไปเขาบอกว่าทางเดินนี้มันจะไปโผล่ใต้หลุมฝังศพในวิหารที่พวกนั้นกำลังทำงานอยู่ทางด้านของพระเอกนางเอกทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงเมืองลอยฟ้าที่นี่มีพลพรรคพรรคพวกของแอนนาแฟงเต็มไปหมดแอนนาถามเอสเตอร์ว่าก่อนแพนโดล่าชอจะตายเธอเจอบางอย่างเป็นของอันตรายแม่เธอสั่งกับฉันว่าถ้าเป็นอะไรไปให้ฉันมาตามหาที่ลูกเอสเตอร์ก็พยายามนึกนะแต่นึกไม่ออกทอมเลยเริ่มวาดบางอย่างพร้อมกับพูดว่าเอสเตอร์เธอพอจะคุ้นๆมันไหมมันเป็นสัญลักษณ์ของอาวุธโบราณปรากฏว่าเอสเตอร์เคยเห็นนะครับแอนนาเลยถามว่าเอ้าแล้วจะปิดมันได้ยังไงล่ะทอมทอมบอกว่าปิดมันไม่ได้หรอกมันต้องมี Crash Drive ซึ่งมันพังไปแล้ว พวกกลุ่มต่อต้านเอาแผนที่มากางเมื่อเร็วๆเนี้ยเราเพิ่งได้รับรายงานมาว่าลอนดอนมันเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่และกำลังมุ่งหน้าไปเมืองฉางกัวลอนดอนน่าจะไปถึงในสองชั่วโมงนายกแมกนัสเข้ามาต่อว่าวาเลนไทน์นายกำลังทำบ้าอะไรวะสิ่งที่ผมทำน่ะเหรอมันก็คือการลุกฆาตยังไงล่ะฟังนะด้วยอาวุธนี้เราจะยึดครองได้ทุกอย่างไอ้วาเลนไทน์แกมันไม่ได้เรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เลยเหรอทุกคนเลิกเก็บข้าวเก็บของยกเลิกยกเลิกทุกอย่างเว้ยแต่ก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้วาเลนไทน์เขาใหญ่ที่สุดสุดท้ายวาเลนไทน์ก็ยิงแมกนัสทิ้ง ส่วนแคทเธอรีนก็ได้รู้ความจริงสักทีว่าพ่อเธอไม่ได้ดีอย่างที่คิดทางด้านของกลุ่มต่อต้านพวกเขาก็จะเอาข่าวกลับไปบอกที่เมืองแต่ไม่ทันหุ่นตาเขียวมาบุกซะก่อนพวกเขาก็ช่วยกันสู้นะครับถึงจะบอกว่าสู้ก็เหอะแต่มันดูห่างชั้นกันจัดๆเจ้าหุ่นยนต์โดนยิงก็ไม่เข้าโดนฟันโดนตีโดนแทงก็ไม่เข้า แอนนาเลยบอกให้พระเอกนางเอกวิ่งหนีไปขึ้นยานส่วนพวกที่เหลือก็ช่วยกันลุมอัดและปิดท้ายด้วยระเบิด
บอบลง
ทอมกับเอสเตอร์ไปไม่ถึงไหนเจ้าหุ่นก็ไล่มาครับทอมโชแมนเข้าไปบวกแน่นอนว่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละเจอบีบคอซะสลบเอสเตอร์ก็เข้ามาขอร้องเจ้าหุ่นนะครับว่าอย่าฆ่าเขาเลยหุ่นมันก็งงๆนะ อยู่ๆมันก็สัมผัสได้ว่าเอสเตอร์รักทอมและความเป็นมนุษย์ของเจ้าหุ่นยนต์ก็กลับมาพอเจ้าหุ่นยนต์ได้สติเขาก็เริ่มปล่อยวางจากตัวเอสเตอร์และตายครับที่ตายนี่อาจจะเป็นเพราะตรอมใจก็ได้นะหรือความเสียหายที่โดนยิงโดนแทงโดนระเบิดมาตลอดทั้งเรื่องผสมผสมกันนั่นแหละจริงๆแล้วเอสเตอร์เขาก็รักเจ้าหุ่นนะครับไม่ใช่ไม่รัก
ขอปลดปล่อยเจ้าจากคำสัญญา
หลังจากนั้นพวกกลุ่มต่อต้านก็มุ่งหน้ากลับไปเมืองฉางกัว ส่วนเจ้าเวเลนไทน์มันก็บิ้วพลังมวลชนใหญ่วันนี้พวกเราจะบุกไปเมืองฉางกัวสมรภูมิอันใหม่ของพวกเราที่นี่ไม่เคยมีเมืองเคลื่อนที่ที่ไหนบุกได้มาก่อนแต่เราจะเป็นคนแรกแม่ไอการปลุกระดมแบบนี้ปลุกระดมมวลชนผมว่ามันคุ้นๆนะเหมือนเห็นที่ไหนมาก่อนน่ะพวกกลุ่มต่อต้านมาถึงเมืองแอนนาก็เข้าไปแจ้งกับผู้ครองเมืองว่าลอนดอนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้พร้อมกับอาวุธที่โคตรร้ายแรงเราขอเสนอให้บุกมันก่อนทอมไม่เห็นด้วยครับแต่เขาก็ไม่อยู่ในสถานะที่จะออกเสียงหรือตัดสินใจได้ผู้ครองเมืองอนุมัติการโจมตีสั่งเตรียมปืนใหญ่เอากองยานขึ้นฟ้าไปถล่มมันพวกทหารก็จัดกองยานเข้าตีนะครับแต่ก็ไม่ทันลอนดอนมาถึงแล้วและเปิดฉากยิงก่อน
ยืนยันพิกัดเป้าหมาย
ยืนยันพิกัดเป้าหมาย
ด้วยอานุภาพการทำลายล้างขั้นสูงเพียงนัดเดียวทุกอย่างก็พังพินาศถึงอาวุธของฝั่งลอนดอนจะเทพยังไงก็มีจุดอ่อนครับมันไม่สามารถยิงได้ต่อเนื่องต้องพักแป๊บหนึ่งเพื่อชาร์จพลังงาน เอสเตอร์เธอนึกถึงจี้ที่แม่เธอให้พอเปิดออกดูก็พบกับ Crash Drive เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกแอนนาว่าสิ่งนี้มันอาจจะเป็นความหวังเดียวของพวกเราก็ได้กลุ่มต่อต้านหน่วยสุดท้ายเลยเอากองยานขึ้นแผนก็คือไปให้ถึงห้องที่วาเลนไทน์อยู่เสียบ Crash Drive กดปิดระบบแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับเพราะคุณต้องบินฝ่าป้อมปืนมากมายระหว่างที่บินเข้าหาเมืองลอนดอนดอกสองก็มาครับ พอบินเข้าไปใกล้ตัวเมืองฝนห่ากระสุนอีกนับไม่ถ้วนระดมยิงใส่พวกเขาบางลำก็บินหลบได้ทันบางลำก็โดนยิงตกก่อนจะบินถึงทุกลำก็ช่วยกันยิงป้อมปืนที่ด่านฟ้าไม่งั้นก็ลงจอดไม่ได้พวกกลุ่มต่อต้านเสียคนไปมากมาย
ยัสมิน่าจัดการกระบอกสุดท้าย
สรุปเหลือรอดยานลำเดียวครับเป็นยานของแอนนาแฟงเธอให้เอสเตอร์เข้าทางด้านหน้า ส่วนแอนนาจะเข้าจากด้านบนโดยมีพระเอก standby อยู่บนยานพอแอนนาเข้าไปถึงเธอก็ยิงใส่วาเลนไทน์แต่เขาโชคดียังมีทหารมารับลูกปืนแทนวาเลนไทน์ยิงสวนกลับเข้าท้องแอนนาเพิ่มเติมอีกนิดนะครับอาวุธมัน overload แล้วแต่วาเลนไทน์ไม่สนสั่งยิงต่อเขาถือดาบขึ้นไปดวลกับแอนนาต้องบอกว่าแอนนาเนี่ยแกร่งมากจริงๆขนาดโดนยิงเข้าที่ท้องยังสู้กับผู้ชายได้ส่วนเอสเตอร์เธอก็แอบลอบเข้ามาเสียบ flash drive ได้สำเร็จและพยายามกดปิดระบบก่อนที่มันจะยิงนัดต่อไปแอนนาก็พยายามถ่วงเวลาวาเลนไทน์อย่างสุดฝีมือสุดท้ายเอสเตอร์ก็ทำได้สำเร็จครับส่วนแอนนาเธอก็ตายพร้อมอุดมการณ์ของเธอ
ถึงตอนจบแล้ว
วาเลนไทน์พอรู้ตัวว่าแพ้เขาก็หนีสิครับจะอยู่ทำไมพอเขาเดินออกมาก็ได้เจอกับแคทเธอรีนลูกฟังพ่อก่อนนะหนีไปกับพ่อแล้วพวกเราจะรอดระหว่างที่คุยกันเสียงปืนก็ดังขึ้นครับแคทเลยวิ่งไปดูพอไปถึงทุกคนในห้องควบคุมตายหมดแล้วแถมแผงวงจรยังโดนยิงทิ้ง คือวาเลนไทน์เนี่ยมันคิดไว้อยู่แล้วแหละถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ดับเครื่องชนมันซะเลยทอมที่ขับยานอยู่ข้างนอกเขาก็ลองวอมาที่ห้องควบคุมแล้วคนที่รับสายก็คือแคทเธอรีนทอมบอกให้แคทเปิดประตูห้องเครื่องเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปยิงใจกลางของเมือง ส่วนวาเลนไทน์เขาก็ไม่สนลงสนลูกอะไรทั้งนั้นวิ่งหนีไปขึ้นยานแต่ยานก็ไปไม่ได้ครับพอเอสเตอร์เธอเอาเชือกมาคล้องยานไว้วาเลนไทน์มันก็พยายามเกลี้ยกล่อมเอสเตอร์นะครับเธอเหมือนกับฉันมากลึกๆแล้วอ่ะเธอก็รู้ว่าเธอเป็นลูกใครมามุกพ่อลูกนั่นแหละครับ ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน เธอฟันหน้าวาเลนไทน์ไปทีหนึ่ง หลังจากนั้นเอสเตอร์กระโดดขึ้นยานแอนนา ส่วนทอมเขาหันกลับมาเหนี่ยวไกใส่ยานของวาเลนไทน์ เจ้าวาเลนไทน์มันก็อึดนะครับ ยานตกแต่ไม่ตาย สุดท้ายพี่แกก็โดนเมืองลอนดอนทับ ก่อนจะหยุดลงแบบพอดีเป๊ะๆ หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วครับ คนที่เมืองลอนดอนก็ได้รับการให้อภัยจากผู้ครองเมืองฉานกัว ส่วนพระเอกนางเอกก็ happy ending ออกผจญภัยไปด้วยกัน จบจ้า เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนหนังซอมบี้ปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ